สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Dnplay Day-off นะครับผม วันนี้ก็จะกลับมาต่อกับเอ่อ thirty minute mission นะครับ ซึ่ง Cannon Bike เนี่ยก็คือตามที่เขาระบุหน้ากล่องคือมันเป็น Extended Armament Vehicle นะครับผม ซึ่งไอตัวเนี้ยมันก็เป็นยานพาหนะรูปแบบหนึ่งสำหรับตัว สามสิบ มิลลิเมตร นะครับผม นี่นะครับ รูปแบบกล่องนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าดูด้านข้างเนี่ยไอตัวตัว Cannon Bike เนี่ยสามารถถอดเป็นเอ่อ Android นะครับผม หรือว่าจะเป็นแบบที่ในกล่องที่ให้มานะครับ ก็จะมีล้อเดียวแล้วก็มีข้างหลังเป็นปืนนะครับผม แล้วก็อีกแบบหนึ่งก็คือเป็นสองกล่องนะครับ ประกอบกันเป็นมอเตอร์ไซค์นะครับ แล้วก็เอาเอาเอา Cannon เนี่ยไปใช้กับ สามสิบมิลลิเมตร ได้นี่ครับ ทีนี้ผมก็เลยต้องซื้อมาสองกล่องเลยครับผม กล่องละตกประมาณ สามร้อยถึงสี่ร้อย บาทโดยประมาณนะครับ รวมสองกล่องก็ประมาณ หกร้อยถึงแปดร้อย บาทนะครับผม อ่ะ เรามาดูข้างในกันเลยนะครับ คือกล่องก็จะไม่ใหญ่มาก ก็เลยคิดว่าระยะเวลาในการประกอบน่าจะไม่เยอะ นี่ครับ มีแผงประมาณนี้นะครับ มีสองซองนะครับผม แล้วก็นี่ครับ ก็จะเป็น instruction นะครับ ก็จะบอกมีรูป Cannon Bike นะครับ จะเห็นได้ว่านี่ Cannon Bike แบบที่เป็น one wheel mode นะครับผม นี่ แต่ผมไม่รู้ว่าเขาจะมีวิธีบอกว่ามันเป็น two wheel mode ด้วยหรือเปล่านะ แต่เดี๋ยวลองไปดูแล้วกัน ถ้าไม่มีก็ต้องงมกันไปนะครับผม โอเค เราไปเริ่มกันเลยแล้วกันครับ บาย
A few moments later.
โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ได้ชิ้นส่วนมาประมาณหนึ่งแล้วนะครับผม ทีนี้ก็จะมาทำการประกอบรวมร่างให้มันเป็นนี่นะครับ ให้มันเป็นมอเตอร์ มอเตอร์ Cannon Bike นะครับ ให้เป็นมอเตอร์ไซค์นี่นะครับ ออกมาก็จะเป็นรูปแบบประมาณนี้นะครับผม งั้นเดี๋ยวผมไปเริ่มประกอบเลยละกัน เริ่มที่ แต่นี่นะครับก็ได้มาแล้วนะครับ มอเตอร์ไซค์คันหนึ่งนะครับผมเห็นไหม นี่นะครับได้มาแล้วนะครับคันหนึ่งก็เดี๋ยวผมขอไปทำอีกคันหนึ่งก่อนละกันแล้วเอามาประกอบเป็นมอเตอร์ไซค์สองคันเลยโอเค เดี๋ยวมาแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคครับตอนนี้ก็ได้ มอเตอร์ไซค์มาทั้งสองคันแล้วนะครับผมมาตั้งไว้ตรงนี้ แล้วเดี๋ยวเราจะทำการ รวม สองคันนี้ให้เป็นมอเตอร์ไซค์ที่เป็นสองล้อนะครับผม เดี๋ยวเราไปทำกันเลยละกันครับ โอเคครับก็ประกอบมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับตัว มอเตอร์ไซค์ Canon Bike นะครับผมอันนี้ก็เป็นการพยายามประกอบด้วยเขาเรียกว่าใช้ชิ้นใช้ชิ้นส่วนทุกอย่างที่มีให้ให้ได้มากที่สุดนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นหัวนะครับผมที่จะติด Canon ไว้แล้วก็มีท้ายท้ายมอเตอร์ไซค์นะครับก็คือเป็นการเอาสอง สอง กล่องเนี่ยมาประกอบรวมกันนะครับผมทีนี้ผมก็จะลองเอามาเล่นกับตัวตัวนี้นะครับว่า มันเล่นด้วยกันได้หรือเปล่านะเราลองดู นี่นะครับ ก็ เล่นได้อยู่นะครับผมเนี่ยจะเห็นได้ว่าอลองตั้งดู นี่ก็จะเป็นโพสท่าเท่ๆได้เลยนะ นี่สำหรับตัว Canon Bike กับ ตัว สามสิบ เอ็ม เอส นะครับผมใครอยากลองซื้อมาเล่นก็ แนะนำได้เลยนะครับซื้อมาเลย คุ้มแน่นอนคิดว่านะ อ่า เดี๋ยวไปดูรีวิวอีกทีนึงละกันว่าเป็นยังไงนะครับสำหรับวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้ครับบ๊ายบาย